สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เราก็ จะมีนะคะ ก็จะเป็นทอดไข่นะคะ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ นี่นะคะ เราก็จัดการล้างแช่ตู้เย็นอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาตีไข่กันนะคะ นี่ก็เป็นขยะนะคะมะละกอมันเน่าแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อน สามฟองนะคะ น้องมิวอยากกิน น้องมิวชอบนะคะ ชอบอ่า ข้าวไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ อันนี้ก็ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เข้ามาก็น้องมิวเขาก็ซักผ้าเขาทำงานนะคะ ส่วนปูก็ทำกับข้าวนะคะ นะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ก็ทำกับข้าวไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะชะอม เราก็จะตัดเลย นี่นะคะ ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้ ยังเหลือไว้ทอดอีกรอบนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ผ้าก็ปั่นแล้วนะคะ มีได้ยินเครื่องซักผ้าเสียงดังหน่อยนะคะ อ่า นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว หนึ่งอย่างนะคะ ก็คือทอดไข่นะคะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะหนึ่งอย่างนะคะ วางไว้ตรงนี้ ก็ แล้วก็จะมี ปลาทูนะคะ ก็จะทอดปลาทูด้วยนะคะ ก็จะมีอ่าผัดพริกแกงหมูนะคะ ผัดพริกแกงหมูอ่าใส่ นี่นะคะพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ชอบนะคะตัวนี้ เรามาหั่นหมูกันเลย นี่นะคะ เราก็หั่นหมูนะคะ เพื่อจะทำเป็น ผัดหมูใส่พริกแกงนะคะ หมูก็ค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็ เตรียมของแล้วนะคะ เตรียมของที่จะผัดนะคะ เตรียมของที่จะผัด ก็ เนี่ยค่ะ เป็นผัดหมูนะคะ หมูใส่พริกแกงนะคะ ก็จะมีเครื่องประมาณนี้ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ จะมีเป็นทอดไข่นะคะ ทอดไข่ชะอมนะคะ แล้วก็มีอ่าปลาทูนะคะ ก็ทอด ปลาทูด้วยนะคะ น้องเหมียวอยากกินปลาทูนะคะ อ่านี่เลยนะคะ ก็จะมีผัดหมูนะคะ ผัดหมูพริกแกงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีทอดไข่กับทอดปลาทูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะ ทอดไข่ก่อนนะคะอันดับแรกเราก็เรียงไปเลยทีละอย่างเลยนะคะ เราก็จะทอดไข่ใส่ชะอมไปก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่นะคะ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ เสียงเครื่องซักผ้าก็จะดังหน่อยนะคะ ไฟยังไม่ทันได้ร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองๆก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวคอยพลิกนะคะ เนี่ยตีวงอีกสักหน่อยก่อน ตีวงอีกหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ นี่เลย ไข่ชะอมของเราเป็นไงคะเหลือง อันนี้นะคะก็ไข่ของเรานะคะ ก็ได้เป็นอันสุกแล้วนะคะ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะให้มันสะเด็ดน้ำมันสักพักนะคะ แล้วก็ ใส่จาน นี่นะคะทอดไข่ ไข่ชะอมนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวก็นะ แล้วก็ ทอดปลาทูต่อนะคะ นี่เลย
อุ๊ย
โอเค อันนี้นะคะปลาทูเราก็ทอดมาสักพักแล้วนะคะ ก็เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับอีกสักด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ วันนี้นะคะ น้องเหมียวก็มาเป็นตากล้องให้แม่นะคะ นี่นะคะ ตากล้องให้แม่ทำกับข้าวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะปิดไฟก่อนนะคะ เราจะเอาปลาทูขึ้นมานะคะ มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปลาทูสามตัวนะคะ กับทอดไข่นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดหมูพริกแกงกันต่อนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะผัดพริกแกงหมูต่อนะคะ ขยับมาใกล้ๆเลยค่ะ จะได้เห็นชัดๆนะ เอาของออกไปก่อน หยุดสต็อป นี่นะคะ เราก็เอากระเทียมใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรไทยสูตรมันนะคะ สูตรไทยสูตรมันเด้อ อันนี้ก็ทำไปแบบสไตล์ปุ๊เองนะคะ ก็จะไปใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองๆนะคะ เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็จะผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงก็แล้วแต่นะคะ ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใส่มากใส่น้อยนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราทำประมาณไหนนะคะ อืมก็จะผัดพริกแกงให้หอมกับกระเทียมนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่าผ่อนไฟนิดนึง แล้วเราก็ นี่นะคะ ก็หมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ เราก็จะผัดนะคะ เพิ่มไฟหน่อย ถ้าพริกแกงมันน้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มใส่ให้มันหมดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เพราะว่าปูก็ยังกะปริมาณยังไม่ถูกนะกับหมู นี่ก็ทำกินกันแค่ คนสองคนนะคะ สามคนนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะผัดหมูให้สุกกับพริกแกงนะคะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ อาจจะ เติมน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไป ให้มีน้ำนิดนึง เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราจะใส่น้ำลงไป
มันอ้วน
นี่เราก็คั่วหมูให้สุกหอมนะคะ สต๊อปแล้ว เนี่ยนะคะ เราก็ผัดไปประมาณนึงนะคะ ให้หมูสุกนะคะ แล้วก็เข้ากันดีกับพริกแกงนะคะ แล้วเราก็ ถ้าเราต้องการน้ำพอประมาณ ก็เอาพอประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากอยากมีน้ำหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำอีก แล้วเราก็ค่อยปรุงนะคะ อันนี้คือสูตรปูนะ อ่า แล้วก็ที่ปูจะใส่ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาว แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ ที่จะใส่ แล้วก็จะเป็นพริกชี้ฟ้า ใช่ไหม เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เป็นมีสีสันนะคะ พวกนี้มันจะเป็นอ่ะค่อนข้างแข็งนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดด้วยนะคะ ใบมะกรูดล้างแล้วก็ฉีกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผัดนะคะ พอเราใส่ผักอะไรลงไปแล้วนะคะ น้ำมันก็จะค่อนข้างจะแห้งนะ ถ้าเราอยากกินแบบไอ้นี่หน่อยเราก็อาจจะเติมน้ำลงไปอีกสักหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้ว เราก็รอให้ถั่วฝักยาวเราสุกนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ ก็แล้วแต่สูตรเลยนะคะปูก็จะเป็นประมาณว่าใส่รสดีนิดนึงนะคะ พอพริกแกงเขาก็ปรุงมาแล้วนะคะ แต่ว่า ปูก็ อยากเพิ่มความแซ่บเข้มข้นนะคะ นี่ใส่รสดีนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่นะคะน้ำตาล แล้วก็จะเป็น น้ำปลานิดหน่อยนะคะ นี่เลย เราก็จะผัดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ บางทีอาหารไทย อาจจะใส่น้ำปลาแล้วอาจจะมีกลิ่นฉุนนะคะ เราก็รอให้ถั่วฝักยาวสุกนะคะ นี่เลย หรือเราจะใส่พวกพริกเลยก็ได้นะคะ พริกกับ ใบเนี่ย ใบมะกรูดนะคะ นี่นะคะ อ่าเราก็จะผัดไปนะคะให้ถั่วฝักยาวมันสุกนะคะ เราก็จะผัดไปให้ถั่วฝักยาวมันสุกให้ดีๆให้นิ่มๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบสุกมากก็แล้วแต่นะคะ ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าใครมีของเท่านี้ก็ใส่เท่านี้ก็ได้นะคะแต่วันวันนี้ปูจะใส่เป็นใบกะเพรา เพื่อเพิ่มความหอมที่จริงใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ก็หอมแล้วนะคะใส่ใบมะกรูดแล้วก็หอมแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันน้องเหมียวหยิบช้อน เราก็จะมาชิมรสชาตินะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่า ปูชอบหวานปูจะใส่น้ำตาลอีกสักหน่อย เพราะว่าพริกแกงจะเป็นค่อนข้างอ่ะ ค่อนข้างจะรสยังไงล่ะ มีรสเค็มๆหน่อย ปูชอบหวานปูจะใส่น้ำตาล นี่นะคะประมาณนี้นะคะ นี่เลย อ่า พอถั่วฝักยาวเริ่มสุกแล้วเห็นไหมเพราะเราขณะเราเติมน้ำลงไปนะน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่นะคะใบกะเพรานะคะ
นี่ไอเทมลับ
นี่นะคะใบกะเพราเยอะๆนะคะชอบกินนะคะน้องหมิวก็ชอบกินใบกะเพรานะคะ
นะคะ
นี่นะคะ สูตรลับสูตรเด็ดนะคะอ้าวไปเลย ยก นี่นะคะ นี่นะคะผัดเข้าไป น้ำแห้งหมดไปแล้วนะคะ โอเคผัดต่อเลย อ่านี่นะคะหน้าตากับข้าวเราวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีนี่นะคะน้ำพริกกะปินะคะแล้วก็ผัดพริกแกงหมูใส่พริกไทยเม็ดนะคะแล้วก็ นี่ค่ะทอดไข่ชะอมปลาทูทอดนะคะ ก็อาหารเย็นก็จะบุฟเฟ่หน่อยก็จะเยอะหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นี่ก็ทำก็เผื่อเช้านะคะ ก็แบ่งเก็บไว้นะคะ จะเป็นผัดตัวนี้นะคะ ก็แบ่งไว้แล้วนะคะ เอาไว้ไปกินที่นาพรุ่งนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดให้กำลังใจปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ